เอาละครับมาก็สวัสดีเพื่อนๆชาวเกมเศรษฐีกันทุกคนด้วยนะครับวันนี้เราก็อยู่กับเกม lineเกมเศรษฐีนะแต่ก็มีอีเวนต์หนึ่งที่มันเข้ามาให้แลกนะก็เป็นอีเวนต์เคาท์ดาวน์เนี่ย ไอแพ็คเคาท์ดาวน์เนี่ยเดี๋ยวรับนี้ก่อน ไอแพ็คเคาท์ดาวน์เนี่ย ผมเห็นมันมีผีเสื้อสมุทรนะครับ มาให้หาด้วย แต่เลื่อนลงมาข้างล่าง ก็เจอเนี่ยเทอร่าเทพอัคคีไอรินลิลิธสีเลือดอาชา คือ มันเสี่ยงที่จะได้พวกนี้มากอะแต่ผมก็แอบหวังนะวันนี้เราจะมาเปิดหลายแพ็คแหละ ดูดิมันจะออกสักครั้งไหมนะครับผีเสื้อสมุทรจากที่เราทำคลิปมาเนี่ย ไอ้แพ็คพวกนี้เราไม่เคยเปิดได้พวกตัวอย่างนี้เลยนะครับ ดูดิมันจะเป็นประวัติศาสตร์ช่องเราหรือเปล่าที่เราจะเปิดได้นะในแพ็คเคาท์ดาวน์เกมมันบอกเคาท์ดาวน์มันถึงวันที่เท่าไหร่22ก็มีเวลาเก็บอยู่น่ะมันให้2แพ็คนะครับมาเดี๋ยวเรามาเปิดดูว่า ได้อะไรนะมาหาผีเสื้อสมุทรต้องการแค่ผีเสื้อสมุทร นะใครได้ผีเสื้อสมุทรคอมเมนต์เลยครับ หรือใครได้อีโวตัวอะไรก็ได้คอมเมนต์เลยนะ ก็ดีหมดนะพวกอีโวพวกนั้น แต่ผมไม่อยากได้คางูยะกับเอลิเซ่นะครับที่เหลือได้หมดนะ ที่เหลือได้หมดมา ขอแค่อีโวออกแล้วก็สบายใจแล้วไป โอ้ยเฮ้ยอีโวมา อุ้ยเอเลบอสเลยนะ อุ้ยได้อีโวเลยเหรอ อุ้ยผมนึกว่าจะได้พวกเกลือๆข้างล่างแหละอุ้ยถ้าอีโวออกง่ายแบบนี้โอกาสที่เราจะได้ตัวบนๆก็มีอยู่นะ skill คืออะไรนะเมื่อตกแลนด์มาร์คของฉัน หรือก่อสร้างโดยตรงโอกาส 90% เปิดโอลิมปิกหูสายผมแล้วเนี่ยเอ้ยเราก็มีอยู่แล้วไม่ใช่เหรอเอเลบอสเคยเล่นอยู่นะแล้วก็เอฟเฟกต์โลกมืด อ๋อดูดและขังฟองเลยเหรอหูยเก่งอยู่ เอฟเฟกต์โลกมืดแล้วก็ โอกาสอะไรเนี่ย โอ้ช่างมันครับเป็นตัวโอลิมปิก ใช้ได้อยู่ใช้ได้อยู่ไปเดี๋ยวเราไปเปิดแพ็คต่อไปเลยมาก็มาแพ็คที่2นะครับ เขาดาวไปเปิดเลย โอ้โห มาแล้วลิลลี่สีเลือดเดี๋ยวผมขอเปิดแพ็คพวกนี้ด้วยผมยังไม่เปิดแพ็คพวกนี้เลยนะครับ แป๊บหนึ่ง ID เมื่อกี้ไม่รู้เปิดหรือยังนะครับ มา อย่าลืมรับจี้ด้วยนะครับจี้ใหม่ แล้วก็ออฟเอาไปใช้ก่อนวันที่21นะเกมเขียนไว้ มาเดี๋ยวเราเปิดพวกนี้ด้วย โอ้โหลูลูเบล อันนี้ได้อะไรนะ ควีนลิซาเบธอ่ะรับมาเอเลียนอินเลิฟ เดี๋ยวเรามาเล่นจี้นี้ดีกว่าจี้นี้ผมรู้สึกว่ามันจะเหมาะกับ อะไรนะไอตัวเข้ามาใหม่ลิลลี่นะครับลิลลี่อีโวนะไม่ใช่คอร์สนะเพราะมันมีดูดนะครับกับโดนผมรู้สึกว่าเข้าอยู่โอเคเดี๋ยวเราไปดู แพ็กต่อไปเลยดีกว่ามาเปิดเลย ไม่รอช้านะครับกดไปโอ้ยมาอีกแล้วผีเสื้อไม่มาสักที โอ้โหอยากได้ผีเสื้อนะครับเพราะว่า ในเนี่ยผมรู้สึกว่าผีเสื้อสมุทรเล่นได้สุดแล้ว ไนกี้ก็โดนแก้ทางง่ายนะครับเกต้าก็ของไม่ค่อยออก ยอมลาก็งั้นๆแหละ นะครับพวกนี้คือตัวมันเล่นไม่ค่อยได้แล้วมีแต่ผีเสื้อสมุทรที่ผมว่ายังไปรอดนะ เดี๋ยวเราเปิดแพ็คไอ้เมื่อกี้ยัง และแพ็คพวกนี้มันมีโอกาสได้ไหมเนี่ยผีเสื้อสมุทรเนี่ย โอ้เพชรเพิร์ดยังไม่ได้รับเลยเดี๋ยวค่อยรับ อย่าลืมรับรางวัลเว็บด้วยนะครับมาให้รับครบหมดแล้ว ควีนเอลิซาเบธ โอ้โหเซียวลี่ เกมไหนไหนจะอัปเดตเกมใหม่แล้วอะ เปลี่ยนแพ็คด้วยนะฝากด้วยถ้าดูอยู่นะครับขอร้องเปลี่ยนแพ็คด้วยเอาตัวละครใหม่กว่านี้เข้ามาหน่อยนะมันพวกนี้มันไม่รู้จะไปทำอะไรจริงๆนะครับก็มาต่อเลยดีกว่ามาผีเสื้อสมุทร เราจะหาแค่ผีเสื้อสมุทรนะเพิ่งได้อีโวตัวเดียวเอง โอ้โหลิลิส3ตัวติด โอ้โหเหมือนจะโอ้โหออกอีโวมาให้เราแบบดีใจเล่นนี่ว่า นะเพิ่งได้อีโวตัวเดียว แย่จัง ตัวละครอีโวนี่ก็ในยุคนี้ก็พอเล่นได้นะครับ แต่ส่วนใหญ่กดไปเล่นก็เจอแต่ตำนานคอร์สกันหมดป่ะเอ้าอันนี้ลืม login วันหนึ่งเหรอโอ้แย่เลย อันอื่นเขาครบหมดแล้วนี่ว่า ลูลูเบลอันนี้ควีนเอลิซาเบธ โอ้โหลูลูเบล2เลยไปต่อดูที่มันจะได้ยากแค่ไหนวะผีเสื้อสมุทรเนี่ย เปิดมากี่แพ็คก็ยังไม่ได้สักแพ็คเลย โอ้โหลิลิธ กี่อันแล้วเนี่ยเราเปิดมา5แล้วมั้ง ได้ลิลิธ4ตัวแล้วโอ้โห ใครได้อะไรนอกเหนือจากนี้ไหนบอกหน่อยนะครับอยากรู้มากว่าได้อะไรกัน รับแพ็ครับแพ็ครับแพ็ค เดี๋ยวเราไปดูในร้านค้าที่มันมีแพ็คพวกนี้ขายไหม ควีนเอลิซาเบธอันนี้ลูลูเบล โอ้เซลลี่ เดี๋ยวแป๊บนึงขอไปดูในร้านค้าก่อนมันเอาอะไรมาขายนะ ไอแพ็คเมื่อกี้มันเอามาขายไหม แพ็คตัวละครมันจะอยู่ไหนแพ็คตัวละครที่ให้สุ่มหากันนะ รู้สึกว่ามันจะยังไม่เอามาขายนะครับไอพวกสุ่ม ตัวละคร EVO อะไรพวกเนี้ยน่าจะยังไม่มี ไปเดี๋ยวเราไปไอดีต่อไปเลยมาก็ต้องมาดูกันนะอันนี้อะไรนะดูโฆษณาโอ้โหของ กากมาก ไอแพ็คเคาท์ดาวเนี่ย ไหนๆเกมมันก็จะอัปเดตแล้วไม่แจกของดีกว่านี้หน่อยวะแบบโอ้โหดาร์คลูริเบลอันนี้ดีไหมเนี่ยผมมีแต่ร่างธรรมดา ตรงหัวมุมติดตั้งศูนย์วิจัย การ์ดดวงคืออะไรวะ สารมัดเคลื่อนย้ายคืออะไร ดีไหมเนี่ย เฮ้ยมีเชิญเหรอเฮ้ยมีคุมมีอะไรอีกเนี่ย เมื่อตกหัวมุม เฮ้ยเดี๋ยวเราเอาลูลูเบลไปเล่นดีป่ะวะ skill เหมือนจะดีเลยอะ เดี๋ยวดู ID หลักเราได้ Dark ลูลูเบลหรือเปล่าเดี๋ยวเราเอาไปเล่นดูดีกว่านะครับไป เร็วๆเลยถ้างั้น เดี๋ยวลอง <laughs> เอาการ์ดที่เราเปิดได้ไปเล่นดูดิ Dark ลูลูเบลเมื่อกี้อ่าน skill ดูเหมือนจะดีนะเหมือนผมจะรู้วิธีเล่นมันนะ เดี๋ยวเราลองเอาไปเล่นดูนะครับว่าไหวไหม ลูลูเบลมาอีกแก เดี๋ยวลองดูไปก็ยังไม่ได้อีโวนะครับเปิดต่อกับแพ็คเคาท์ดาวน์นะครับไป ของฮิตยอดนิยมอันนี้ skill อะไร โอ้โหแปนจุด star 2ครั้งอันนี้ไม่ดีแล้วไปหนีข้าม มี Dark ลูลูเบลอะที่ผมรู้สึกว่า เหมือนจะน่าเล่นอยู่ นะครับ น่าเล่นนี่หมายถึงแบบเล่นสนุกนะไม่ใช่แบบเอาไปตบพวก โหดๆมันไม่ใช่นะครับมันสู้ไม่ได้อย่างนั้นอ่ะ โอ้โหการ์ดเต็มเหรอ เซลลี่ ควีนอลิซาเบธ โอ้ ไปมาต่อกันเลยนะครับ เราตั้งใจมาหาผีเสื้อสมุทรด้วยวันนี้ เกมมันจะไม่แจกให้นายเลย นะครับแต่ผีเสื้อสมุทรทุกวันนี้ผมก็เล่นไม่ค่อยแพ้มันเท่าไหร่นะผมเล่นฮิลดา ก็ไม่ค่อยรู้สึกว่ากลัวผีเสื้อเท่าไหร่นักนะครับ ไป โอ้โห สรุปได้อีโวไอ้ที่เราได้นั่นแหละตัวเดียวนะครับไปเดี๋ยวเป็น ID หลักเลยขอให้ได้ Dark ลูลูเบลเถอะ มาพอมันเป็น ID หลักเนี่ยเราก็อยากได้เป็น Dark ลูลูเบลนะครับเพราะว่าเราจะเอาไปเล่นใช่ปะ เราจะเอา Dark ลูลูเบลไปเล่นขอให้เปิดได้แล้วกันมันอยู่ในแพ็คนี้ใช่ไหม แล้วเปิดได้ในแพ็คไหนวะ โอ้ย Dark ลูลูเบลมีอยู่แล้วโอ้สวยเลยทั้งนั้น คือไม่ต้องลุ้นว่าได้นะครับเพราะเรามีอยู่แล้วอ้าวโหลิลิสีเลือดไปเดี๋ยวเราอัพลูลูเบลไปเล่นกันดีกว่านะครับเดี๋ยวจัดเซตไปเล่นเลยนะ แป๊บนึงเริ่มเปิดเดี๋ยวนี้ รับ อย่าลืมใช้ออฟกันด้วยนะครับของดีนะการเอฟเฟกต์อันตรายอุ้ยลืมรับอันนี้ ไป ลูกบาศก์นี่ใครมีวิธีหมุนลูกบาศก์เร็วๆบ้างแหละ อันนี้คืออะไร S ถึง S บวกได้ S แน่นอนสวย คางูยะได้ G อะไรวะ เซลลี่ ไปเซลลี่ double เซลลี่เลยไปเดี๋ยวเราไป อัพลูลูเบลไปเล่นกันดีกว่านะว่ามันเป็นไงนะครับโอเคเราก็จัดเซตเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับ Dark ลูลูเบลนะเซตก็ประมาณนี้เดี๋ยวเราเอาจี้ใหม่ไปเล่นด้วยนะว่ามันดียังไงนะครับจี้ใหม่ใครยังไม่รู้ว่าความสามารถก็คือเมื่อฝ่ายตรงข้ามได้รับ landmark นะครับโอกาส 40% สร้าง landmark เพิ่มไม่มีเพิ่มเปอร์เซ็นต์นะครับแล้วก็เมื่อก่อสร้าง landmark โดยตรงหรือมาตกนะครับโอกาส 90% ดูดหน้าหลัง4ช่องก็ดูดโดนแม่เหล็กนั่นแหละนะครับไม่ได้มีอะไรดีถ้าใครมีโดนแม่เหล็กอยู่แล้วอันนี้ก็รู้สึกเฉยๆนะใช้โดนแม่เหล็กดีกว่านะครับก็ของฟรีนะ มาเซตที่เราเล่นในวันนี้ก็เป็นหมวก Arc Shield นะครับ แกนแม่เหล็กโลหะที่จริงอะ skill นี้ผมอยากให้มีแกนแม่เหล็กโลหะ dimension ด้วยนะครับมันจะได้ combo กันแต่นี่เป็นจี้ดูด skill เดียวก็ไม่ค่อยดีนะครับแล้วก็ monster หมัดนะครับเอามา combo กับลูลูเบลก็คือเมื่อตกพื้นที่หัวมุมโอกาส 80% ติดตั้งศูนย์วิจัยนะครับ คืออะไรไม่รู้นะเดี๋ยวเราลองไปเล่นดูแล้วก็เมื่อตกพื้นที่หัวมุมโอกาส 75% สร้าง landmark และเคลื่อนย้ายนะครับ และโอกาส 65% ชาร์จโล่ 1 ขั้นแต่เราเอาหมวกอาร์คชิลมาแล้ว นะครับ ก็ skill ไม่ค่อยดีเท่าไหร่แต่โดดแต่ดีนะครับและเมื่อตก landmark ของฉันโอกาส 70% คุมฝ่ายตรงข้ามแบบสุ่มก็มีเชิดนะครับป่ะเราลองดูที่ลูลูเบลมันโหดแค่ไหนนะครับ ด่านที่เราจะไปเล่น ด่านอะไรเดีย กราฟิตี้นี่แหละป่ะจะได้เจอหลายๆคนหน่อยไปกดไปเลยครับ ถ้าเจอเนรเทศก็ชิบหายครับเราอะ มาเจอไกอาน่าจะสู้ได้อยู่มั้งไกอาไม่คอสนะครับไม่ตำนานด้วย
มาดูกันว่าใครจะได้เล่นก่อน
ขอแค่มันเดินก่อนผมขอพูดอะไรหน่อยดิ คือเวลาผมทำคอนเทนต์เอาตัวอะไรพวกนี้มาลองเล่นดูอะเอาไปเล่นสนุกขำๆอะ
ได้เล่นเป็นคนที่สอง
มันจะชอบเจอพวกแบบ ที่แบบก็ไม่ได้เก่งเยอะอะนะแต่แบบส่งอีโมจิอะไรไม่รู้ขำบ้างอะไรบ้างมานะครับสร้างความรำคาญในเกมอะ คือแบบเหมือนโหดมากอะผมจำได้เลยเป็นไนกี้นะครับไนกี้ธรรมดาอีโวเนี่ยแหละของก็ไม่ได้โหดนะครับ เล่นใหญ่เลยลีลาแบบโอ้ยเจอตัวแบบนี้ตอนผมจับฮิลด้ามาไม่เห็นมีใครทำงี้เลย เนี่ยเวลาเราจับตัวแบบกากๆมาเล่นนะครับ มันจะชอบมีแบบเนี้ย ก็คือ จะพูดว่าอะไรวะมันโดนดูถูกได้ง่ายครับดูดิแม่งของกูแต่กากเองนี่แหละ โอเคโดดไปดูดมันเลย
สร้างแลนด์มาร์ค สร้างแลนด์มาร์ค
มันจะชอบเจอแต่ตัวพวกประเภทเนี่ยแหละ มันไม่มีป้องกันเลยเหรอ ย้ายมันไปไหนดีวะ ย้ายไป11เฮ้ย11มันก็ลงเครื่องบินได้เดี๋ยวโหกูก็โง่อีกแล้วมันลงไม่ได้นี่หว่า เวลาเราจับตัวกากๆไปไงมันจะโดนดูถูกได้ง่ายครับ ไป คอมโบไกอาเล่นดีกว่า โดดไปก่อนทีนึง อ้าวกูจะแพ้แล้วเนี่ย
สร้างแลนด์มาร์คที่มอบรางวัล
ดูที่ใครจะตายก่อนกันวะ มันมีโดดไหมมีโดดด้วยถ้าผุดตรงนั้นกูเสร็จแล้วเนี่ย นับช่องดีๆ1 2 3 4
ตาฉันแล้ว
เอ้าไอ้นั่นไม่ออกเหรอ แย่แล้ว
3
มันจะวิกเรานะครับ
เสี่ยงดวง
ได้โดดไหมได้โดด เราต้องโดดมาตรงนี้ โอ้โหระเบิดมันออกดีมาก
สร้างแลนด์มาร์ค
กันดูดออกอีกเชิญเราเชิญมา4แล้วกัน มันก็ไม่ตายหรอกบ้านไม่แพงนะครับ มันกู้เงินก็ชนะเราได้แล้ว
ยอด
มันก็ทอย12ไปลงนู่นชนะนะครับ ไปมันชนะไปเพราะว่าเราสู้ไม่ได้แล้วของมัน
Double 2
ไม่รู้ดิจะเรียกว่าของก็ไม่ได้ก็ของมันก็ไม่ได้โหดนะแต่ของเราอะแย่กว่ามันอีกอ้าว อย่างนี้เหมือนเราจะสู้ได้อยู่นะ
ดวงเก็บไว้ใช้ที่หลังแล้วกัน
คราวนี้เราไม่มีจุดดูดเลย
ตาฉันแล้วทีมมอบรางวัล
กับดักสปริงเราไว้ไหนดีวะ ไว้นี่แล้วกันเพราะเราจะทอย12ไปเตะมันนะครับ
Double
ออกบน8ที่อย่างนี้ดีอันเนี้ยดีนะครับอันเนี้ยดี
เสี่ยงดวง เก็บไว้ใช้ที่หลังแล้วกัน
เก็บมา ก็ดูดมันก่อนเลย
ดวง
ดูดเอา
ทีมมอบรางวัล
มันยังมีการดูดอีกเหรอ อุ้ยโหดเกินไปปะวะ หวังว่าโดนมันจะผุดคนละที่นะ
สร้างแลนด์มาร์ค สร้างแลนด์มาร์ค
ดูต่อมายัง
เย้
โอเคบ้านไม่แพงเท่าไหร่อุ้ย ไม่มีจุดเชิดเลย9
9
เฮ้ยโอ้โหนี่ไงกับดักโอ้โหกับดักสปริงอยู่ตรง2มองไม่เห็น ไป เตะไปทีนึง
12
เตะไม่ออกอีกอะ
เสี่ยงดวง
ดูดออกไหม ดูดออก
โปรดเลือกพื้นที่ สร้างแลนด์มาร์ค
ดูดไป หวังว่าจะตายนะแพงขนาดนั้น
เย้
ได้การร้อยได้โดดแล้วก็โดดลงนี่เลย
สร้างแลนด์มาร์ค
มันยังมีการดูดอีก3
3
เตะไปเตะไม่ออกเลย ดูดออกไหม
ดวง
ดูดไหมฮัลโหลดูดออกอยู่ไม่สร้าง
โปรดเลือกพื้นที่
กูจะโดนลายอยู่แล้วน่ะ มันก็ยังมีกันน่ะ โอ้โหมันชนะแล้วมันชนะแล้วการดูด <laughs> การดูดมันออกบ่อยไป 50% เลยเว้ย
8
ให้มันชนะไปสมควรชนะอยู่หรอกคือถ้าของกูจะโง่ขนาดนี้ อะไรอะดูโอ้โหไอ้นี่ก็ ดูเนี่ยมันจะเป็นสภาพเนี่ยอ่ะดูเอาเองเลยอะมันจะเป็นสภาพเนี่ยเวลาผมเอาตัวกากๆมาเล่นน่ะ มันจะเป็นสภาพนี้เลย
โอ้ยเกือบชนะแล้วเชี
เนี่ยมันจะเป็นสภาพเนี่ยแล้วผมเห็นว่า คน ID มันไม่ได้โหดอะ ผมไม่อยากทำอะไรเยอะไงเนี่ยถ้าเมื่อกี้ คุณลองคิดดูนะถ้าเมื่อกี้ผมเอาไอ้นี่ไปอะ ถ้าเมื่อกี้ผมเอาอีนี่ไปอะไม่ต้องอีนี่หรอกอะอีนี่อะ อีนี่อะ อีนี่ก็ได้อะ คิดว่ามันจะส่งอีโมจิแบบเมื่อกี้ไหม เนี่ยถ้าผมไม่เอาไอเนี่ยไปเนี่ย คือมัน ทำไมเวลาเห็นคนอ่อนกว่าต้องแบบ กวนตีนด้วยครับอันนี้พูดตรงๆเลยคือทำไมเวลาเห็นคนอ่อนกว่าต้องกวนตีนด้วยเวลาผมเจอคนอ่อนกว่าผมไม่เห็นแบบโอ้โหกูกากจังกากจังส่งอีโมผมไม่เคยทำอะไรอย่างนั้นเลยนะผมไม่เข้าใจว่าไอ้แบบนี้มันเกิดขึ้นได้ไงนะครับก็ขอพูดหน่อยแล้วกันเวลาทำคอนเทนต์เอาตัวกากๆไปลองเล่นเนี่ยมันก็จะเจออะไรพวกนี้แหละก็ทำใจเอา ก็ไอ้พวกนี้แหละนะครับตัวมันก็ไม่ได้กากเลยตัวฝั่งมันก็ไม่ได้เก่งเลยนะครับ เวลาผมเอา ตัวโหดๆไปเล่นเนี่ยไม่ค่อยเจอพวกนี้หรอกนะ โหสมมติผมเอาฮิลด้าไปไม่ค่อยมีใครส่งอีโมอะไรพวกนี้หรอกแบบไม่มีใครลีลาเลยแบบทุกคนเต็มที่กับการเล่นน่ะ ทุกคนแม่งสู้ผมแบบเต็มที่อ่ะยัดทุกอย่างมาเพื่อล้มผมอ่ะ แต่ล้มไม่ลงไง มันก็ทำอะไรผมไม่ได้ แต่เวลาผมเอาตัวกากไปลองเล่นแก้เบื่อแก้เซ็งเงี้ยก็จะเจอแบบลีลาเล่น อะไรไม่รู้ นะน่าเบื่อพวกเนี้ยโอเคสำหรับวันนี้ก็ต้องลาไปเลยไปครับในเราจากมาเปิดแพ็ค มาบ่นโชว์ท้ายคลิปเฉยเลยนะครับก็ มันอึดอัดนะครับเวลาเจออะไรพวกเนี้ย เวลาแบบผมเข้าใจนะเวลาผู้เล่นใหม่แบบสมัคร ID ปั้น ID เงี้ยก็จะไม่มีหรอกอย่างเนี้ย ไม่มีตัวแบบนี้หรอกก็จะมีประมาณนี้แหละไปเล่นนะครับก็จะเจอพวกนั้นนะพวกแบบ ไออีกไอหนึ่งไอไนกี้อ่ะกวนกว่านี้นะครับแต่ผมไม่อยากเอาลงอัดไว้อยู่นะ อัดไว้อยู่แต่ไม่อยากเอาลงนะครับเพราะว่าไม่อยากแบบมันมีชื่อในเกมไงมันมีอะไรก็ช่างหัวมันแล้วกันโอเคสำหรับวันนี้ก็ต้องลาเพื่อนๆเพียงเท่านี้แล้วก็เจอกันคลิปหน้าบ๊ายบาย